สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมก็มีเว็บไซต์มานำเสนอครับ เป็นเว็บไซต์ทำธุรกรรมการเงินระหว่างประเทศนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชำระเงินออนไลน์นะครับ ถอนโอนนะครับผมก็สามารถทำได้นะครับ เป็นการทำธุรกรรมระหว่างประเทศนั่นก็คือเว็บไซต์ Payoneer นะครับ หลายๆคนก็เห็นว่าผมเนี่ยใช้สำหรับเบิกเงินขายภาพออนไลน์นะครับ ทั้ง Shutterstock นะครับ Adobe Stock ด้วยนะครับ ซึ่งใช้ง่ายมากนะครับ เพราะว่าแต่ละเดือนที่ผมได้ค่าขายภาพเนี่ยถอนโอนเนี่ยก็ไม่ค่อยมีปัญหาแทบจะไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ ซึ่งถ้าใครสมัครนะครับ เดี๋ยวสนใจจะสมัครไว้สำหรับขายภาพออนไลน์ Shutterstock หรืออะไรต่างๆเนี่ยครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ เป็นล่างคลิปนะครับ ก็สามารถเข้าไปสมัครกันได้ ต้องบอกว่ารวดเร็วทันใจแน่นอนนะครับผม แล้วก็สิทธิ ที่ทุกคนจะได้ด้วยนะครับ จากช่อง YouTube มันสุกมากของผม แล้วก็เพจ YouTube เพจมันสุกมากนะครับ เพจ Facebook นะครับผม ก็จะได้ฟรีนะครับ ยกเว้น transfer 1%นะครับผม ซึ่ง 1%ตรงนี้ก็คือ การที่โอนเงินจากอเมริกานะครับ มาสู่บัญชี Payoneer ของเราเนี่ย มันก็จะยกเว้น transfer ก็น่าจะคล้ายๆค่าธรรมเนียมทุกคนนะ ก็ยกเว้นไป 1%นะครับ แล้วสิทธิที่ 2 ก็คือว่า ภายในระยะเวลา 1 ปีของเราเนี่ย ถ้าเราทำได้ 1,000 ดอลลาร์นะครับ เราจะได้โบนัสไปอีก 35 ดอลลาร์ทันทีนะครับผม ซึ่งมันจะมีแอปที่เข้าร่วมนะครับ ก็นั่นแหละ Shutterstock Adobe Stock นะครับ มี Nemo มี TV แล้วก็มี Micro Life แล้วก็ Bigo Live ด้วยนะครับผม ซึ่งเหล่านี้ที่พูดมาก็คือนั่นแหละ ถ้าเราสะสมครบตรงนี้ 1,000 ดอลลาร์ใน 1 ปีนะครับ เราก็จะได้โบนัสไปอีก 35 เหรียญนะครับผม ซึ่งว่าคุ้มค่ากันเลยทีเดียวนะครับ อย่าลืมนะครับ สมัครข้างล่างนี้นะครับผม